สวัสดีครับ วันนี้คุณสิริจากสุพรรณบุรีนะครับ ได้ฝากขายที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ติดถนนหลวงชนบท ที่ดินขนาด 3 ไร่นะครับ อยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเดินบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัวที่ดินนั้นห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ เจ้าของขายไร่ละ 350,000 บาทนะครับ ราคารวมก็อยู่ที่ 1 ล้านกับอีก 50,000 บาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถผ่อนกับเจ้าของได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อคุณสิรินะครับ 084-956-6514 ขอบคุณครับ